สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 นะหุ้นไทยเช้านะครับก็คือเริ่มจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเช้ารอบนี้รอบแรกก็ออก 10 โมง 16 โมง 10 โมง 5 นาทีนะครับ รอบเที่ยงก็เที่ยงครึ่งนะครับรอบบ่ายก็บ่ายโมง บ่าย 2 โมง รอบเย็นก็ 4 โมงเย็นครึ่งนะครับประมาณนี้นะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเราก็มาชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ หุ้นไทยเช้าเด่นนะครับเด่นนะ5นะครับกับ6นะครับ เด่นนะครับ5 6 9 4 1 2 3ครับ5 9 9 5 4 4 5 5 5 5 2 2 5 5 3 3 5 6 9 9 6 6 4 4 6 6 1 6 2 2 6 3 3 6ครับ เน้นที่1 2 3นะครับท้ายๆนะ ครับ ตามนี้นะครับ1 5เอาไปรูดไปวิ่งนะครับรูดวิ่งนะ6เป็นตัวรองนะครับส่วนชุดวินก็9 0 1 2 3 9 5ก็เอา5มาใส่ด้วย9 6ก็เอา6มาใส่ด้วย ส่วนชุดเจาะก็5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5 5 3 3 5ครับ6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6นะครับประมาณนี้นะครับ59กับ50เป็นตัวรองนะ เป็นตัวรองนะครับ69 69 60เป็นโอ มันจะมาเหรอ69 60ครับเป็นตัวรองนะครับ ครับตามนี้นะครับ คุณชอบก็นำไปใช้นะ ครับเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อน จดไปนะครับจดไปนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่รอบเที่ยงนะพบกันใหม่รอบเที่ยงนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ